สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าครับ กับพ่อค้าขนมครกครับผม แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปขายของหรอกครับ ออกมาใส่เบ็ดครับมื้อนี้ หลังจากที่บ่ได้ใส่โดนแล้วนะครับ เบ็ดเหยื่อ ใส่เหยื่อปลาหมึกครับผม ซื้อปลาหมึกแห้งมาใส่ครับ นี่ครับผม กับบรรยากาศครับ หนองบ้านๆ ครับผม นี่หนองธรรมชาติครับ ไปเลยครับ มันสิค่ำก่อนครับผม ไปหาใส่เบ็ดกันครับ ผม เหยื่อปลาหมึกแห้งครับ เสียบจังซี่นะครับ ปึ๊บ ปั๊บ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมัดใส่ใหม่นะครับ หย่อนลงเลยครับ หย่อนลงนำช่อง ถิ่มลงไปเลยครับ นี่ หย่อนมันลงไป เออ จัดไป เนี่ยครับ มันข้ามไปข้ามมาสองฝั่งนี่ เอา ตะเว็นก็ใกล้สิตกดินแล้วนะครับพี่น้อง เฮาก็ใส่บ่ทันแล้วดอก เฮาใส่อ้อมไปนี่ครับ หมายที่สองของเฮาครับผม ไปครับ ใส่ให้มันแล้วก่อน หลังสุดท้าย
เมื่อกี้ว่าจะไปขุดไม่ซ่อน ทำ
สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้าๆ ครับผม หลังจากเฮาเลิกจากตลาดมาครับ มาหายามเบ็ดต่อครับผม มาเบิ่งเฮาสิหมานบ่ครับมื้อนี้ ลุ้นกันเลยครับ อุ้ย อุ้ย หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง หลังนี้มีอาการครับ มีอาการครับ ไป อุ้ย ช่อนครับ นี่ หมานอยู่ พอได้ป่นอยู่ครับนี่ ไอ้ช่อน ไซส์ป่นครับ ฮะ อ้าว แต้มแรกครับ ตอนเช้าครับ ไอ้ช่อนไซส์ป่น หมานครับ หลังนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นอยู่ได้ครับนี่ เชือกตึงอยู่ครับ เดี๋ยวๆ ลุ้นมาลุ้น จะหมานไหมครับ จะหมานไหมครับ ของยังอยู่ใต้ท้องครับ โอ้ย โอ้ ถืกอยู่ครับ ถืกปลาค่อ แต่ว่าตาย โอ้ ทุลักทุเล ทุลักทุเล ดึงไปพันในใต้น้ำครับ ข้างบนหลุด นี่ นี่ไงครับ แต้มที่สอง ตายครับ อ๋อ ถือว่าหมาน โอ้ ทุลักทุเลนี่ครับ สองแต้ม แล้วครับ แต้มที่สามครับผม แต้มที่สามมาแล้ว ปลาอะไรเอ่ย โอ้ ปลาดุกครับ ปลาดุก โอ้ ปลาดุก โอ้ ปลาดุก ปลาดุกเนาะ ปลาดุกห้วยครับ ตัวสีดำ ดำเมี่ยมเลย มาอีกแล้วครับ แต้มที่สามวันนี้ โอ้ เมื่อคืนมายามครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเบิ่งครับ เมื่อคืนลืมเอาโทรศัพท์ไป เลยบ่ได้ถ่ายครับ เมื่อคืนได้สองตัวครับ เอา โอเคครับ ถือว่ามาทดสอบหมัดแรกของฤดูกาล ก็ถือว่าผ่านอยู่ครับ นี่ครับ ฟิชดุก เก็บครับผม ลุ้นต่ออีกหลังนี้ครับ พี่น้อง มันก็จมลงไปพุ่นพี่น้อง มันงานอีกแล้ววันนี้ อุ้ย อุ้ย มีอาการครับ มีอาการ แบบนี้โดนครับ แบบนี้ แบบนี้โดน นี่ครับ เบิ่งดิล่ะ ดึงจมลงไปเลยครับ โอ้ ไปของอยู่ใต้น้ำพุ้น ไปของอยู่พี่ แต่เบิ่งท่าดิ้นแล้วก็สิโตบ่ใหญ่ปานใดดอกครับ โอ้ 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 ครับ ขึ้นไปเลย ไปแล้ว โอ้โห สวยงามอยู่แล้วครับ ใส่ป่นครับผม เก็บ โอ้โห หมานอยู่ครับ ถือว่าหมานนะครับ ตรงนี้ มาอีกครับ แต้มที่ห้าครับ แต่ว่าตายครับผม มันหกโพดครับ ขึ้นหันใจบ่ได้ครับผม เอามา โอ้โห นี่ครับ ไปเก็บ จบสิ้นภารกิจครับ หลังสุดท้ายครับ มาลุ้นกันครับผม หลังสุดท้ายเราจะเป็นยังไง โอ้ย บ่ถืกครับ ดึงอยู่แต่บ่ถืก มาเบิ่งผลงานกันครับ ผลงานใส่เบ็ด นี่ครับ ได้ห้าแต้มครับผม เสร็จไปสอง นี่เมื่อคืนนี่ครับ นี่ผลงานเมื่อคืนครับผม โอเคครับ คลิปนี้ถ่ายมาเบิ่งส่ำนี้ครับผม แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับผม สวัสดีครับ